อ่ะมาดูบุญกึกกลางแปลงรังสิตนะครับคุณผู้ชมครับหน่วยดังเลยครับ อ่าบุญกึกกลางแปลงครับสวัสดีครับ อ่านี่บุญกึกเนี่ยติดตามทาง เฟซบุ๊ก อยู่เรื่อยๆนี่ดังเลยหนังดังของปทุมธานีเลย บุญบุญกึกคืนนี้ฉายระบบฟิล์มด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่นี่บรรยากาศ การทำฟิล์มหนังแบบนี้หาดูยากเนี่ยแม่เก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมได้ดูก่อนครับเนี่ย การสาวฟิล์มอันนี้คือการตรวจรอยมันจะขาดใช่ไหมครับพี่
กอ
กอด้วย
กอ
อ๋อกอกลับคืนมาเวลาเราฉายเสร็จแล้วนะ
ฉายหนังยังไม่ได้กอื
อ ม
ก็ทำกันหน้างานหมดเลยครับ
อืมฉายเสร็จก็มาทำกันหน้างานเลย ถ้ามันจะมีรอยขาดขาดมันจะสะดุดมือเราเลยใช่ไหมครับเราก็ต้องตัดเพื่อต่อใช่ไหม
ไม่บางทีไม่ต้องตัดครับถ้าขอบมันนิดหน่อยอะไม่ต้องตัด
นิดหน่อยไม่เป็นไรเหรอครับ
จะจะแก้ขอบอย่างเงี้ยสมมติว่าขอบมันขอบมันแตกเนี่ยเขาแก้แก้ขอบ
อืม ครับ อ๋อแก้ขอบก็พอก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เลยนะ
ฉายได้ ครับถ้าขอบแตกเนี่ยฉายได้แก้ขอบ
ครับครับครับคืนนี้คืนนี้ฉายกี่เรื่องครับคืนนี้
เอามาหกเรื่องครับอยากฉายหมดนี่แหละ
อยากจะฉายสว่างเลยซอดแจ้งเลย
ครับแต่เขาให้ฉายเรื่องเดียว
เอา จริงเหรอครับให้ฉายเรื่องเดียวเหรอ
ครับผม
เอางานมันก็เสร็จไวทั้งนั้นน่ะ
ห้าทุ่มครับห้าทุ่มเลย
อ๋อเขาไม่เกินห้าทุ่มเพราะฉะนั้นเราก็เล่นฉาย
แต่หนังเนี่ยยันว่างเลยครับหนังอะ
อะไรนะครับ
หนังนี่ฉายได้ยันสว่าง
เออเพราะว่าถ้าห้าเรื่องหกเรื่องนี้ยันสว่างเลยนะ เหมือนตอนที่เราดูหนังกลางแปลงตอนเด็กๆถ้าว่าห้าเรื่องนี่คือนู่นแหละหกโมงเช้า
ออกช่องไหน
ตีห้าหกโมงเช้า
มีหกเรื่องครับมีหกเรื่อง
อ่าผม Sisaket Channel ครับจาก YouTube นะครับอ่า YouTube นี่
บอกกันเลยวัดตะพัง
มา
วัดตะพัง
วัดตระพังอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะ
ไฟ หนังร้อยกว่าจอวัดตะพังที่ วัดตะพัง
บุญกึกกลางแปลงนะครับ
ปทุมธานีไม่มีใคร สู้ได้แล้ววัดตะพังเนี่ย
ซอยรังสิตนครนายกอ่านครนายกยี่สิบเอ็ดตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับมีการมีงานก็ติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรบุญกึกกลางแปลงอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย
ปทุมธานี
ที่โอ้โหอยู่ที่เตา
อืมเอาบอกผมได้เลยครับนี่บอกได้เลยบอก
บอกเลยบอกเลย
เอาบอกเลยครับเบอร์โทรอะไรครับติดต่อบุญกึกกลางแปลงเนี่ย ศูนย์แปด
ศูนย์หกสอง
อ่าศูนย์หกสอง
เก้าห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
ห้าหกแปดแปด
ห้าหกแปดแปดนะครับคุณผู้ชมนี่ถ้าจะติดต่อภาพยนตร์กลางแปลงไปฉายในงาน
add เฟซ add เฟซได้ครับ
ก็ชื่อบุญกึกกลางแปลงเลยเนาะเฟซบุ๊กอ่าที่
ครับสองระบบครับ
ครับ
สองระบบทั้งฟิล์มทั้งดิจิตอลครับ
สองสองระบบเลยนะครับทั้งฟิล์มทั้งดิจิตอลเลยนะครับนี่
ถ้า ถ้าเป็นไปได้เราก็จะไปทั้งคู่เลย
อ่านี่พี่เขาบอกไปทั้งคู่สวยงามเลยครับคุณผู้ชมครับดูเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศรอบๆเครื่องฉายให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับของ บุญกึกกลางแปลงโอ้สามตัวเลยนี่โอ้โห ผมนึกว่ามาสองตัว แม่คุณผู้ชมดูครับ โอ้โหบุญกึกกลางแปลงมามาสามตัวเลยครับคุณผู้ชมครับเครื่องฉายนะครับ มาสามตัวเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหดูครับ แม่สุดยอดเลย บุญกึกกลางแปลงนะครับคุณผู้ชมครับมาเครื่องฉายมาสามตัวเลย อ่ะมาดูกันครับคุณผู้ชมนี่เตรียมความพร้อมแล้ว บุญกึกกลางแปลงปทุมธานีนี่แหมคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยเตรียมภาพยนตร์มา หกเรื่องนะครับ พี่เขาบอกว่าเตรียมภาพยนตร์มาหกเรื่องอยากจะฉายให้สว่างเลยครับคุณผู้ชมนี่มีฟิล์ม
วัดตะพังนี่จัดจะปีนึงจัดห้าห้าครั้ง
แม่สุดยอดครับคุณผู้ชมนี่ ดูบรรยากาศครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีใคร
บรรยากาศของ เตรียมจัดฉายหนังที่วัดตระพังนะครับของหน่วยบุญกึกกลางแปลงปทุมธานีนะครับคุณผู้ชมครับ
บ้านเกิดสุขของวัดประทังไม่มีอะไรเลย
อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูหน่วยอื่นๆกันบ้างนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ